ระหว่างภูเขาหิมะมังกรหยกกับภูเขาสี่ดรุณีสองภูเขาในจีนที่มีวิวสวยระดับโลก แล้วแต่ละที่ต่างกันยังไงควรเที่ยวรูทไหนดี ใครกำลังตัดสินใจมาดูคลิปนี้ได้เลย มาพูดถึงเรื่องการเดินทางแล้วก็ location กันก่อน เราจะเริ่มจากภูเขาหิมะมังกรหยก ที่นี่ตั้งอยู่ในลี่เจียงมณฑลยูนนาน และอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ส่วนภูเขาสี่ดรุณีตั้งอยู่ในมณฑลเสฉวน แล้วก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งอาจจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง ส่วนเรื่องการเดินทางแล้วก็รูทในที่เที่ยว เราว่าทั้งสองที่ก็คือสะดวกมากๆนะ การเดินทางในภูเขาหิมะมังกรหยกเราสามารถขึ้นกระเช้ากาเซียไปที่จุดชมวิวได้เลย ตรงนี้มีระดับความสูงถึง สี่พันห้าร้อยหก เมตรนะ ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นวิวภูเขารอบๆด้วย ส่วนที่ภูเขาสี่ดรุณี ที่นี่ก็จะมีบัสคอยรับส่งไปยังจุดที่เที่ยวต่างๆ หรือว่าใครอยากจะเลือกเส้นทาง trekking ก็ได้นะ มาดูจุดไฮไลท์ของแต่ละที่กันบ้าง ถ้าใครมาภูเขาหิมะมังกรหยกก็ต้องแวะมาจุดชมวิวกาเซียปาร์ค ตรงนี้เราจะได้เห็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมแบบกว้างๆเลย หรือว่าจะเป็น Blue Moon Valley เป็นทะเลสาบที่เห็นวิวข้างหลังเป็นภูเขาแบบนี้ เป็นในจุดที่เราว่าถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยมากๆ แล้วก็ยังมีการแสดงโชว์ Impression ลี่เจียงด้วยนะ ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องแวะมาดูโชว์นี้กัน ส่วนไฮไลท์ของภูเขาสี่ดรุณีก็คือจุดชมวิวโปตาลา ที่เราจะได้เห็นเจดีย์สีขาวกับทุ่งหญ้าสีเขียว แล้วด้านหลังก็เป็นวิวภูเขาแบบนี้ เป็นอีกมุมที่เราว่าต้องแวะมาถ่ายรูปเลย อีกไฮไลท์ก็คือทะเลสาบไข่มุกมังกร เป็นทะเลสาบน้ำใสที่มีสีฟ้าอมเขียว แล้ววิวที่นี่ก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาหิมะ ยิ่งถ่ายรูปตอนมีแดดบอกเลยว่าสวยมาก มาถึงเรื่องฤดูเที่ยวแล้วก็สภาพอากาศกันบ้าง ที่ภูเขาหิมะมังกรหยกเราว่าสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่เหมาะก็จะเป็นกันยาถึงพฤศจิกา หรือว่าอีกช่วงที่เหมาะก็คือมีนาถึงพฤษภา ทั้งสองช่วงก็จะอากาศดีท้องฟ้าโปร่ง ส่วนที่ภูเขาสี่ดรุณีก็จะเป็นช่วงกรกฎาถึงสิงหา แล้วก็ตุลาถึงพฤศจิกา ส่วนเรื่องการเตรียมตัวเราว่าสองที่เนี่ยคล้ายๆกันเลย เพราะว่าทั้งสองที่เนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง ควรมีออกซิเจนกระป๋องติดตัวกันเอาไว้ แล้วก่อนไปเที่ยวเราก็แนะนำให้เพื่อนๆเช็คสภาพอากาศกันก่อน ส่วนตัวเราว่าทั้งสองที่เนี่ยก็คือสวยมากๆขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลย ถ้าใครชอบหิมะหรือว่าอยากหากิจกรรมทำเราก็แนะนำเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกเลย แต่ถ้าใครอยากหาที่เที่ยวชิลๆมีมุมถ่ายรูปเยอะ ได้ทั้งวิวภูเขาแล้วก็ทะเลสาบ ก็ต้องเป็นภูเขาสี่ดรุณี เพื่อนๆคนไหนเคยไปทั้งสองที่มาแล้ว คอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังกันหน่อย